โอมฮะโอฮะโอโอโอม ฮะโอฮะโอโอโอม ฮะโอฮะโอโอโอ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา เราจะไปเรียนรู้นอกห้องเรียน จะมีอะไรมั่งไปดูกันเลย
คำขวัญอำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา นะครับ มีว่าอย่างไรเด็กๆรู้ไหม คำขวัญของอำเภอพระทองคำ นามสามีหญิง
นาม มีหญิงกล้า
กล้า อะไรอีกกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเลิศรส
เลิศรส อะไรเจริญพจน์โบสถ์ไม้
เจริญพจน์โบสถ์ไม้ งามวิไลผ้าทอง
งาม วิไลผ้าทอมือ
เรื่องลือศิลปิน
เรื่องลือศิลปิน
ถิ่นนี้พระทองคำ
ถิ่นนี้พระทองคำอ่าเด็กๆท่องได้เนาะทีนี้ ของดีอำเภอพระทองคำนอกจากคำขวัญแล้วเนี่ย ยังมี นะครับ มีอะไรอีกมีแตงโมนะครับมีแตงโมอยู่ที่ตำบลมาบกาดตำบลทับรั้งและตำบลหนองหอย นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือข้าวโป่ง นะนะลูกนะข้าวโป่ง จะมีอยู่ที่ ตำบลอะไรเอ่ย ตำบลพังเทียม นะครับ อยากให้ เด็กๆได้มา เรียนรู้แบบนี้แหละ นะมาอำเภอ
ชัยยาชะชิชายโอชัยยาชะชิชายชัยยาชะชิชายโอชัยยาชะชิชาย เสียงโทนดังลั่น
สถานที่แรกที่พาทุกคนมาคือบ้านพังเทียม หมู่บ้านทำข้าวเกรียบว่าวหรือที่เรียกว่าข้าวโป่งขนมทานเล่นของคนโคราช ซึ่งมีวัตถุดิบหลักคือ ข้าวเหนียว โดยนำไปนึ่งให้สุก แล้วนำมาปั่นผสมกับน้ำตาลทราย และน้ำมันพืช ปั้นเป็นก้อนๆ ที่ออกเป็นแผ่นๆ นำไปตากแดด ห้าถึงหก ชั่วโมง สร้างรายได้ให้ชาวบ้าน โดยไม่ต้องออกไปทำงานนอกพื้นที่ และยังอนุรักษ์การทำอาชีพนี้ไว้สืบต่อมา สถานที่ต่อมานะคะ คือวัดเจริญพจน์ซึ่งอยู่ห่างโรงเรียนของเราไม่มาก โดยมีโบสถ์ไม้โบราณ สร้างเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ภายในประดิษฐาน หลวงพ่อดำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอพระทองคำเคารพบูชา รวมทั้งนักเรียนโรงเรียนของเราด้วยค่ะ
เช้าเข้าวัดทำบุญคำจนศาสนาเย็นกลับมาจากนามารำทอนสนุกสนานนะทอนสนุกสนานเบิกบานสนิทสนีหนุ่มสาวเกี่ยวพาราสี กันสาอาเนอไม่ลืมเลือนตาเดือนตาปี ชาวบ้านยังมี
ใช่ใช่ใช่ยาใช่ใช่ใช่ยาใช่ใช่ และตัวฉันอยู่เซิงสักไม่รักสาวชื่อชาวไวยให้ย้ายไปอยู่โชคชัยฉันรักสาวชื่อสด ชื่อสดไปอยู่ด่านคุณทศนลงรักแม่ยี่สดเป็นหลานหลวงพ่อคุณพูดไปถึงต้องรักใคร